ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับ มื้อนี้เสาร์วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 พ้อกันที่ตลาดบ้านเหล่านางามหรือว่าตลาดบ้านทุ่มเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มื้อนี้ควายงามเข้ามาหลายตัวครับควายงามเข้ามาหลายตัว ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังนะครับพิมพ์เข้ามาฟาร์มมงคลชัยก่อนนะครับ ฟาร์มมงคลชัยก่อนเราก็สิเด้งขึ้นมานะครับ ผู้ใดมาบ่ถือก็โทร 0897151744 นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเขาไปเบิ่งราคาควายลองเบิ่ง มาเพื่อพ่อพันธุ์ตัวหนึง ลูกผู้ใดก็เสียพง เสียพง ลูก
หอยเลยแต่ขันเนื้อเขาให้ผู้หามือผู้ขาย
ลูกตัวใดก็นี่
ลูกสี่ตัว
ลูกสิงโต
ให้แล้ว
ของพอดผู้เวียง ลูกสิงโตของพอดผู้เวียง
55,000
นะครับ ลูกสิงโตของพอดผู้เวียง ควายอายุเท่าไหร่ครับนี่
30 เดือนครับ
30 เดือนห่วยมันปีเท่าไหร่ล่ะ
30 เดือน12 ปี
ปี
8 เดือน2 ปี 6 เดือน
2 ปี 6 เดือนลูก สิงโตของพอดผู้เวียงนะครับ สูงเท่าไหร่ก็
160 โอ้150บ่รดดอก
ฟันน้ำนมติ ฟันน้ำนม ควายสิงโตของ พอ ผู้เวียงฟันน้ำนมนะครับ โอ้ยโทษเด้ออีปัว โอ้ย ฟันน้ำนมอยู่เนาะ ฟันน้ำนมอยู่ เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
65,000
เปิดราคาไว้65,000 บาท โอ้โครงสร้างใหญ่ สัวได้เขียว เฮ็ดจังใดนี่ 65,000 บาทต่อรองราคาได้ผู้ใดสนใจไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงรับจ้างทับน้ำบ้านก็ได้ครับ อัดดีๆเข้ามานี่บ่โตน้อยดอกครับควายตัวนี้คุณ หัวเป็นตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน ของข้อใหญ่เข่าบ่ต้องห่วง รูปหลังดี เล็บใหญ่เล็บกว้างดี65,000 บาทเอาขอเบอร์โทรนะครับ 094 66 74357เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามเบิ่งนะครับ สาย พออดผู้เวียงนะครับ 65,000 บาทนะ เป็นห้อง สีดอกเหล้าอุ้ยหุย
เออมา
ลูกเก่าเจริญใบหลอดเอกสารครบบ่
ครบจ้ะ
ใบหลอดเอกสารครบ
ปีนึงแล้วนี่
ดอกเหล้าปีหนึงบ่ครับ
แม่น
สูงเท่าใดเนาะครับ
128
128 128 128 ลูกสาวเก่าเจริญใบหลอดเอกสารครบ สูง128เนาะ ปี กว่าปีเท่าไหร่
นิดๆจ้ะ
ปีนิดนิดนึงเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่
30,000
35,000 บาทเปิดราคาไป35,000 บาทสีดี
100 โลได้
ส่งฟรี100 โลพะนะครับส่งฟรี100 โลใส่ตัวใดอีกบ้านี่นี่แม่นบ่นี่
ต้นนั่นจ้ะแม่ก็
ตัวนี้แม่นบ่นี่
บ่แม่
โอ้ แม่ลูกป้าดแม่ลูกลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกปูจ้ะ
แม่ลูกลูกผู้
ลูกสร้างอุดร
ลูกสร้างอุดร แม่สูงเท่าไหร่เนาะครับ แม่สูง143ลูกตัวผู้ลูกสร้างอุดรควายสิลูกสองสิ ลูกสองทิศแม่ ลูกสามสิเข้าท้อง แม่หน้าเขากว้างดี ลูก ไส้ลูกสร้างอุดร ไส้ลูกสร้างอุดรนะครับ หน้าเขากว้างดีอ่างไง นะครับเขาเปิดดีเขากว้างดีเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้55
เปิดราคาไว้55,000
นี่ก็ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โลคือกันนะโทรสอบถามเราเบิ่ง นะ55,000แม่สาวน้อยเท่าใดก็ ราคา
แม่สาวหน่อยเปิดได้35
35นะครับเอาสองตัวแม่ลูกกับแม่สาวนี่ขอเบอร์โทรนะ
085
085
591
591
5626จ้ะ
5626เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามเบิ่งเอาสุขโชคคนหมานนะครับเด้อครับผมครับ นี่มา
ตัวมันสมบูรณ์จังซี่แม่กล้วยมันยังแน่นอน
แม่ลูกที่ แม่ลูกที่ครับนี่
โคมสามไม่ไอ้
ผมสาม
นั่นแม่มันนั่นน่ะแม่มัน
นี่ลูกสาวใหญ่
ผู้สาวใหญ่ครับ
ลูกสาวใหญ่ สูง130เท่าไหร่
140ครับ
โตแม่สาวเนี่ย
ครับ
ท้องว่าง
ถ้าเป็นอย่างกลัวอะไร
ทับได้เดือนกว่านะครับ ได้เดือนกว่าแม่สาว
เดี๋ยวผู้เดียว
ฟันแท้คู่หนึ่งนะครับเขาเปิดดีนะครับสีดี ทับได้เดือน กว่าทับผู้ใดทับของ
นี่ได้พ่อนี่ได้เนี่ยพ่อเดียวกันกับตัวเดียว
นะ โอ้ แม่สาวตัวนั้นทับพ่อเดียวกับแม่นี่นะครับ แม่สาวเปิดเท่าไหร่ครับ
45,000ครับ
45,000 45,000 บาทอันนี้แม่ลูก ลูกตัวที่สองนี่ละติดแม่
ครับ
แม่ท้องอีกไปนี่
อันนี้บ่ฮู้พร้อมอยู่น้ำข้อยผู
นี่ ที่ แม่ลูกนะครับ
อันแม่นครับกระทับพ่อนี่คือเก่า
ลูกตัวใดนอนนี่สายใด
พ่อมันเป็นลูกเก่าเจริญครับ
โอ้แม่สาวน้อยตัวนี้ เป็นหลานเก่าเจริญนะครับเป็นหลานเก่าเจริญพอพันธุ์เป็นลูกเก่าเจริญ
หันหน้ามาดูล่ะ
เป็นลูกเก่าเจริญ
หันหน้ามาดู
อันนี้แม่เพิ่นบ่รู้ว่าทับหรือบ่ทับนะครับทับหรือบ่ทับ แม่โค้มสามนี่ครับ
หน้ามาดู
อันนั้นลูกสาวใหญ่
นี่
ตัวนั้นลูกสาวน้อย อันนี้แม่เป็นทรงลูกดีครับ แม่ลูกเท่าไหร่ครับลูกแม่นี่
แม่ลูก75ครับ
แม่ลูก75แม่ลูก 75
ผมสามห้องไว้13ไอ้
โค้มสามตัวในห้องไว้130,000
ตัวอะไร
ต่อได้ เอาขอเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
091
091
360
360
3477ครับ
3477เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามมึงโคมสามเนี่ยห้อง130,000เสี่ยวแม่สาวหรือว่าแม่ลูกแม่ก็ได้นะเป็นเจ้าไปเลี้ยงทั้งสองโคมนะครับ
แม่มันก็เผื่อๆท้องเพราะว่ามันอยู่น้ำข้อยผูตัวนี้
แม่นอยู่ มันลูกมันอายุดีแล้วครับ
มันได้ 5 เดือนแล้วแม่ลูกมันแม่
ลูก 5 เดือนครับ
แล้วเขาเจ้าปล่อยน้ำกันมันก็สิเสืองตัว
หลานเขาจะเลื่อนลูก5 เดือน แม่ลูก70,000กว่าแม่สาว40,000กว่าโคมสามตัวสิถือลงจักหน่อยคือ130,000เนาะเอาโชคๆมาเด้อเด้อครับ เอาหน่อย น้องเสียอ้วนเล่า โคมแม่สาวน้อยงามๆลูกหลานตัวใดแน่นอนนี่
ครับผม หลานเบิ้มครับเนี่ย
ฮะ <coughs> ตัวนี้หลานเบิ่มพันล้าน
ครับผม
หลานเบิ่มพันล้าน
เพราะว่าพ่อเป็นลูกเบิ้ม
พ่อเพิ่นเป็นลูกเบิ่มพันล้าน พ่อเพิ่นเป็นลูกเบิ่มพันล้าน
แก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจำดีสูงเท่าใดเนาะ120เท่าใด
นี่125ครับผม
125หลานเบิ่มพันล้านครับนะ
สายเพชรอุดรแม่สายเพชรอุดร
เขาหางช่วงท้ายดี แม่สายเพชรอุดร
ครับผม
หางบ่ต้องห่วงนะครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์มาครบ
หาง ยาวดี
ไม่หรออะไรบาทเลยดี
หางเขาหางช่วงท้ายดีหางยาวเลยครับแม่นี่แม่สาวน้อยตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
สวย เปิดไว้ 24,500ครับ
24,500เนาะตัวนี้เนาะ
ผมครับผม
ตัวนี้เรียบานนี่ประวัติเพิ่นนี่
นี่เพื่อนนี่เป็นลูกของ ช้างอุดรมีใบเอกสาร
ตัวนี้เป็นลูกสร้างอุดรมีใบสูงร้อยเท่าใด30
130บวกลบ
130บวกลบอายุได้ครับปี
อายุเพิ่นสิปีกับเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งลูกสร้างอุดรตัวนี้ ใบหลอดเอกสารครบ ใบหลอดเอกสารครบลูกสร้างอุดร ใบหลอดเอกสารครบนะครับ สูง130บวกลบพุ่นละนะครับค่อยปีน้อยๆนึงเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้26,000
เปิดไว้26,000 บาท
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้คือเขาส่งพี่พร้อมเว้าถึกใจเสียอ้วน
ครับส่งฟรีพร้อมครับโทรมาเลย
เอาขอเบอร์โทรในบ้านนี่
086
086
983
983
6548
6548
ครับผมชุมแพคือเก่า
เสียอ้วนเอา เว้าถึกใจ ไปส่งฮอดเฮียนพร้อมแล้วว่า ผู้ใดสนใจโทรต่อรองราคาครับเสียอ้วนเราลองมึงเอาโชคๆมันหมานเด้อครับเด้อ ดีครับนี่
เจ้าว่าขันโดนไป นั่นตัวนี้
เอามาแม่สาว
เอาตามเท้าครับว่า
แม่สาว ครับราคาเท่าไหร่ครับนี่
ค่าเปิดไป29ครับ
เจ้าเก่าสูงเท่าไหร่130เท่าไหร่
133 34
133 134หน้าเขาเปิดดี ลูกหลานตัวใดนอนนี่
ลูกเพื่ออยู่บ้านเขาเจ้าครับผม
ครับพ่อพันธุ์เป็นลูกเก้าเจริญเนาะ
แม่นครับ
พ่อตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญตัวนี้เป็นหลานเก้าเจริญ เปิดราคาไว้เท่าไหร่ก็ตำต้น
เปิดไป29,000ครับผม
29,000 บาท พร้อมผสมแล้วนะครับพร้อมผสมแล้วล่ะ แม่นี่เด้แม่ลูกผสมนี่เด้
ลูกผสมเปิดไว้23ครับ
แม่ลูกผสมเปิดไว้ 23,000 บาท
ครับผม
23,000 บาทนะครับ คู่นี้ก็สนใจต่อรองราคาได้นะครับเอาไปทับพ่อพันธุ์ดีๆเอาเพราะว่าเป็นจะเลี้ยงเป็นพัฒนาต่อ นะครับนะเขา แข้งขาดีสีดี โตทั้งไส้เอาท่วนไม่เปิดเท่าไหร่ก็
29,000ครับผม
29,000ลูกผสมนี่ได้มั้ย
23,000ครับผม
23,000เอาขอเบอร์โทรแน่บัด
064ครับ
064
187ครับ
187
5887ครับ
5887เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาได้ครับเด้อเอาโชคคนมัน
ครับผม
มาครับบัน มีฮอดมา มีฮอดมานะครับมื้อนี้มีมา เอาประวัติ มาพ่อพันธุ์ดีครับนี่ แข่งมากกว่าราคาเท่าไหร่ครับนี่ 40,000โอ้ขี่ได้ครับขี่ได้รับประกันขี่ได้ รับประกันขี่ได้ มาเพิ่นเอามาขายน้ำมือนี่ครับ นี่เบอร์พร้อม เท่าไหร่ส่วน
25,000นะ
เสื่อน
บ่ ห้อยแน่ไหน15,000
โอ้
ใบเดียว25,000
เดี๋ยวไปล่ามทิมไว้ ห้องเท่าไหร่ก่อนนี่เสียบอย ห้องเท่าไหร่ 40,000มาถูก ห้อง40,000ขี่ได้เนาะ ขี่ได้เห็นบ่นี่ พอยนนท์ทนแล้วขี่ตะเก่า
ไปจีบกันอยู่ตลาดสำลันต้องนอนนอนนึงขี้ดีเนาะ
สิบักใดกับพ่อใหญ่นนท์นี่ตัวเห็นเล่าขี่มากับจนอ้อมตลาดอยู่นั่น
กระบอนเด้ไก่มาพับกระโปรงหลังไอ้
40,000 บาท
ใส่ไก่ขี้ได้
มานะครับอันนี้ไทยเบิ่งซื้อนะครับ แต่มาเบิ่ง แม่เอาตัวผู้ที่ครับเนี่ย
วันนี้เหลือแตะผูครับ อันนี้ลูกสร้าง
ไหน
อันนั้นลูกบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกสร้างอุดรนี่จักบาทครับเนี่ย
25,000ครับ
25,000ลูกสร้างอุดร
ใบไม่หลอดเรียบร้อย
สูงเท่าไหร่เนาะ120กว่า125บวกหรือ 30 นี่ลูกสร้างอุดรใบหลอดเอกสารครบ
หลุด30ดอกรุ่นเนี่ย
เปิดราคาเท่าไหร่ครับลูกสร้างอุดร
25,000ครับ
25,000 บาท 25,000 บาทลูกสร้างอุดร ลูกบิ๊กเบิร์ดนี่ได้ครับ
บิ๊กเบิร์ด22ครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดเปิดไป 22,000
พ่อหนู
ลูกบิ๊กเบิร์ดเปิดไป 22,000
ผมยังว่าเอิ้นดูหลายว่าผิดพลาดว่า
22,000เอาขอเบอร์โทรนะสท
081ครับ
081
047
047
6083
6083
มีแม่ลูกหนึ่งอยู่บ้านเด้อครับ
เย่เอาโทรไปหาเราลองเบิ่งเราว่ามี
เป็นลูกเก้าเจริญ
แม่ลูก
โทรหาเลย
ลูกแม่ให้ลูกปู
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ ลูกเข้าจะเลื่อน ต้องโทรสอบถามตามเบอร์โทรลองเบิ่งนะครับ ตลาดครับ ผู้หนึ่งซื้อนายผู้หนึ่งซื้อทัด นะครับพูดล่ะ ซื้อของดีดีแต่ว่าถ้าถือเล่าจ่ายเงินทันที <laughs> ตอนดีนั่นนะนี่แหละ ผู้มาซื้อข้วยอยู่ตลาดทุกตลาดครับ เสียนายเสียทัด นะบ่ต้องห่วงราคาข้วยก็ให้สมมาภาควรอยู่ ผู้เพิ่นซื้อก็ได้ นี่คือบรรยากาศตลาด บรรยากาศตลาดนัด บ้าน เรา หรือว่าบ้านทุ่มเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ใช้ได้ยังมานี่พ่อสวัสดีครับได้ยังมา
40,000
ขายหมดแล้ว
ขายแล้ว
ไฟจบใช้ของเจ้าไฟจบ
รถบ้อง
พี่ ขายหมดแล้วทีนี่ <coughs>
เก้าไป
เท่าไรแม่ลูก23ตัวเถิกน้อยเด้
6,500
6,500เอาขอเบอร์โทรนะ
086
086
851
851
3653
3653ของผู้ใดโทรสอบถามต่อรองราคาเราเบิ่ง พ่อเอ้ยปากเราก็ลดให้เราดอกให้จบนะครับ เบิ่งกล้วยน้อยน้อยที่เตี้ย ครับ ร้อยน้อยที่เตี้ยของไผน้อนี่เนาะ พ่อ
แม่ลูก25,000อาจารย์
25,000ลูกแม่
ลูกแม่ครับ
โอ้กล้วยลูกสองติดแม่ติ
กล้วยลูกสองติดแม่
ลูกตัวที่สองติดแม่ลูกแม่อย่างดี บ่ได้ล่างได้เกี่ยงบันได แต่ว่าลูกแม่นะครับลูกแม่เขาหางจงท้ายเพิ่น เขียนน้ำตันดีดีลูก บัก น้ำโชค ลูกน้ำโชคของเสียโยนะครับ แสนล้านฟาร์มเรานะ พ่อเป็นลูกผสมลูกโตกมากกับเนื้อหนังดีดี เขาหางช่วงท้ายแม่เพิ่น คือบอกของสี่อยู่ ทบแม่ลูกเท่าไหร่ก่อนนี่
เจ้าน้ำเพิ่น3,000
25เนี่ย
ข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งอยู่นี่
25,000 บาทต่อรองราคาได้ลูกตัวแม่อย่างดีนะครับเอาขอเบอร์โทรนะมันเดียว
99
099
167
167
1126ครับ
1126เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามเบิ่งนะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ นะครับ ถ่ายเพิ่นลูกเพิ่น20,000 กว่าบาทนะครับ 20,000 กว่าบาท จักบาทเนาะพ่อนี่23ลูกผู้หรือลูกแม่ครับ ลูกแม่อย่างดี23แม่สิเป็นลูกสามหรือลูกสี่พ่อ ลูกสามบ่ลูกตัวแม่อย่างดีแม่สูง130กว่าเลยเนาะครับเนาะ แม่ลูกห้องเท่าไรก็พอ 23,000 บาท 23,000 บาทเอาขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ชื่อบ่ได้
ที่ชื่อบ่ได้ว่าทีครับเอาเบอร์โทรชื่อบ่ได้ มาเบิ่งโคมสามลงเมืองครับ แม่ลูกตัวผู้ กับแม่สาวน้อย กับแม่สาวน้อยนะครับ โคมสามเนี่ยเปิดไว้ 28,000 บาทนะครับ 28,000 บาท สนใจก็โทรสอบถาม 0897151744 นะครับ โทรสอบถามเบิ่งต่อรองราคากันได้นะครับ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับเสาร์วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 อยู่ตลาดบ้านเหล่านางาม คือสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยครับเด้อ มาบ่ถูกก็โทรสอบถาม 0897151744 นะครับ เอาขอได้รับความขอบคุณจากช่องฟาร์มมงคลชัย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ